ใครๆก็หลงนางวันเวลามันเร็วมากอิจฉาว่าแบบอะไรอ่ะไม่คุยกับพ่ออย่างเงี้ยคุยกับพ่อคนเดียวเลยความรักเหรอ
อยากเข้าวงการ
คนเล็กเหมือนจะอยากนะ พี่ว่าเกลคงได้ยินเสียงลุงจากในท้องตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เกลอยู่ในท้องอ่ะเพราะว่าเขาก็เคยเจอกันบ่อยๆตั้งแต่สายฟ้าพายุเด็กด้วยแล้วพอพี่ชมท้องอ่ะก็เราก็เหมือนแบบเราก็คุ้นเคยกันน่ะโอ้ยลุงก็หลงใครๆก็หลงนาง
อืม
นางน่ารักไงนางก็แบบสามารถ มีแบบ
อืม
นางน่ารักจริงๆอ่ะ ไม่เราแค่บอกว่าเกลทำให้ป้าดูหน่อย
อ่า
แรกๆก็ไม่ทำนะหลังๆก็แบบว่าพอเริ่มแบบจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนางไม่อยากกลับนางก็ทำโชว์ให้ดู
แล้วแบบพี่เคนต้องแบบมีวิธีหลอกล่อแบบให้หลานหลงรักบ้างไหมคะ
ไม่นะ
เออ
เหมือนเขาก็แบบว่ารู้เลยว่าไปบ้านลุงแล้วจะเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบมีม้ามีผีเสื้อมีอะไรมีนกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบเหมือนไปดูสิงสารสัตว์บ้านลุงอ่ะ
ก็เหมือนเป็นความผูกพันตั้งแต่
ใช่ใช่พี่ว่าเขาแบบคุ้นกับสิ่งที่เขาได้ยินในท้องหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ว่า
พอมาเห็นแบบ
เพราะบ้านเราก็คุ้นกันไง ก็แบบรู้สึกแบบสมัยก่อนเนาะลูกเราก็มันวันเวลามันเร็วมากแค่รู้สึกแบบ โมเมนต์ของวันเวลามันเร็ว เขาก็ปรึกษาพ่อเขามากกว่า เขาไม่ค่อยคุยกับพี่พี่คือแม่เลี้ยงเดี่ยว
อุ๊ยทำไมอะ
เขาจะกลายเป็น3คนพี่น้องคุยกัน
จริงเหรอคะเขาจะแบบเหมือนมีแบบคุณแม่ดุกว่าแบบอุ๊ยโทษทีคุณแม่ดุกว่าอย่างงี้ไหม
สงสัย รู้สึกว่าแม่ดุกว่ามั้ง
เออแต่แบบอย่างเงี้ยเรา
เขาคุยกับพ่อแล้วเขารู้สึกสบายใจอ่ะพี่ว่านะไม่รู้นะว่าเหมือนแบบคุยแบบแมนๆกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีบางทีพี่ก็อิจฉาว่าแบบอะไรอ่ะไม่คุยกับพ่ออย่างเงี้ยคุยกับพ่อคนเดียวเลย
เออ
แค่แบบรู้สึกเป็นแบบไม่ได้ห่วงเพราะว่าเขาแบบพ่อเขาก็ดูแลดีอยู่แล้ว ความรักเหรอก็ต้องแค่ยอมรับเขารักใครเราก็ต้องยอมรับเขาแค่นั้นแหละ
แบบจะมีคำแนะนำไหมว่าแบบจะต้องเป็นคนยังไง
ไม่เราไม่สามารถบอกสเปคลูกเราได้เลยอ่ะบางทีเราชอบลูกไม่ชอบ เราก็ต้องเอาเขาเป็นหลักแหละ
เราก็อยากให้ลูกได้แบบเจอคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วมันพัฒนาขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะ พอเขาเป็นแฟนกันเราก็กลายเป็นคนนอกอ่ะ
แต่น้อง
เราก็แค่ยอมรับในจุดนั้น คนเล็กเหมือนจะอยากนะ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะยังไง
ๆดันไหมคะพี่หน่อย
ไม่ดัน ไม่ดันคือแค่ support เฉยๆว่าถ้าเขาแบบนั้นเราก็แค่บอกว่าแนะนำว่าอันนั้นดีอันนี้ดีมากกว่า ก็แอบกังวลแหละแต่ก็เข้าใจยอมรับว่า มันเป็นเรื่องของยุคสมัยทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เราแบบมีวิธีทำยังไงให้มันแบบเข้ากับยุคสมัยนี้ได้
ก็แค่ทำใจยอมรับไม่มีอะไรเลยยอมรับก็ปรับตัวไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆแพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ